สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กระถินน้อยขออภัยหลายๆที่กระถินน้อยทักทายด้วยตีนวัวค่ะ อันนี้ตีนวัวหรือว่าเท้าของวัวนะคะ แต่ตามภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าตีนงัวเนาะจ้ะ อันนี้กระถินน้อยซื้อมาจากตลาดเพิ่นเผาแล้วก็ต้มสุกเปื่อยมาแล้วในระดับหนึ่งเนาะจ้ะ กระถินน้อยก็จะให้พ่อพาให้แล้วกระถินน้อยก็จะมาเลาะเลาะเอาพวกที่มันกินได้เลาะกระดูกออกอะจ้ะ แล้วก็เอามาหั่นพอดีคำเนาะจ้ะ อันนี้ตีนวัวตีนละแปดสิบบาทจ้ะ ซื้อมาเนาะ ซื้อกับแม่ค้าที่ค่อนข้างคุ้นเคยจ้ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค้างหม้อให้น้ำเดือดเลยจ้ะ กระถินน้อยก็จะเอามาลวกอีกรอบนึงเนาะ เพื่อความสบายใจ เพื่อความสดใหม่ แล้วก็เพื่อขจัดความคาวออกจ้ะ เพราะว่ามันจะยังมีความคาวอยู่นิดๆเนาะ ความคาวของตีนวัวจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าซื้อมาเฮ็ดเองจั่งซี้ เราก็ต้องเอาไปเผาแล้วก็เอาไปต้มให้มันแบบดีๆจ้ะ มันจั่งสิเป็นตาแซ่บเนาะ มื้อนี้กระถินน้อยจะเอามาเฮ็ดเมนูต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บตีนวัวจ้ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเตรียมต้มน้ำสำหรับเฮ็ดต้มแซ่บจ้ะ อันใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็ใส่ข่าเนาะจ้ะ ข่านี่เป็นข่าเหลือง เลือกเอาหัวแก่เนาะจ้ะ จะได้หอม แล้วก็เอาตะไคร้ทุบหั่นท่อนเนาะจ้ะ ใส่ลงไป อันนี้เป็นหัวหอมแดงทุบพอบุบๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดอยากจะใส่หัวหอมใหญ่ก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าหัวหอมแดงมันจะมีความหอมความแซ่บเหมาะกับต้มแบบบ้านๆเนาะ เมื่อกี้ก็ใส่บะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นบะขามเปียกค่ะ ลืมค่ะ ลืมใส่รากผักชีไปนำเนาะ รากผักชีทุบนะคะ นี่ค่ะ เราก็ต้มพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆให้มันเดือด แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ แล้วก็จะมีผงชูรสค่ะ กระถินน้อยเฮ็ดกับข้าวก็คือเป็นกับข้าวที่กินเอง ใส่ผงชูรสเด้อจ้ะ หลังจากที่น้ำเดือดสมุนไพรต่างๆหอมได้ที่แล้ว เราก็ใส่ตีนวัวที่เราลวกไว้ลงไปเลยจ้ะ เหตุผลที่เราต้อง อ่า หั่นตีนวัวให้มันตอนใหญ่ๆแต่ที่แรก เพราะว่ากว่ามันจะผ่านขั้นตอนการลวกแล้วก็เอามาต้มมัน มันก็จะหดลงจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็ต้มไปให้มันสุกเข้ากันไปอีกจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ตอนใกล้จะปรุงหม้อเราก็เติเติมใบบักกูดลงไปจ้ะ นี่ค่ะ จะได้มีความหอมความแซ่บ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงน้ำต้มแซ่บของเรา กระถินน้อยก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำบักนาวจ้ะ ในน้ำซุปก็จะมีบักขามเปียกอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เราต้องการความแบบรสชาติที่จี๊ดจ๊าด เราก็จะใส่น้ำบักนาวอีกจักหน่อย อันนี้เป็นพริกขี้หนูค่ะ ตำพอบุบๆเนาะ ตำใส่น้ำบักนาวเด้อจ้าพี่น้อง มันจะได้บ่แหล่บ่ดำเนาะ อันนี้เป็นใบกะเพราค่ะ เก็บมาจากหลังบ้าน อันนี้เป็นสูตรต้มแซ่บที่แบบกระถินน้อยมักกินเด้อค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดมีสูตรที่แบบว่ามันแซ่บมันนัวกว่านี้ก็มาแชร์กันได้เนาะ อันนี้เป็นผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยค่ะ ใส่ลงไป ก่อนเราสิตักใส่ถ้วยเราก็จะปรุงพวกน้ำต้มแซ่บให้มันอันนี้ก่อนเนาะจ้า แล้วก็จั่งตักตรงส่วนนี้ลงไป บัดนี้กระถินน้อยก็จะปรุงหม้อเลยเนาะ อันดับแรกเราก็หยินน้ำมันลงไปก่อนค่ะ หยิน <laughs> หยินค่ะพี่น้อง ผู้ใดรู้จักคำว่าหยินบ่ หยินก็แปลว่าเทค่ะ เทน้ำมันลงไป ขออภัยหลายๆกระถินน้อยใส่ภาษาพื้นบ้านค่ะ นี่ค่ะ เทน้ำมันลงไป แล้วเราก็คนให้น้ำมันแบบว่าส่วนผสมต่างๆมันเข้ากันก่อนเนาะค่ะ จากนั้นเราก็จั่งตักตอนมันลง ตักตอน ตักตอนก็คือตักชิ้นมันลงเนาะค่ะ ป๊าดกระถินน้อยจั่งใดจั่งคิดพ้อคำว่าหยิน หยินน้ำ นี่ค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วตีนวัวของเราจะบ่มีความคาวความเหม็นแล้วเด้อค่ะ จะมีแต่ความแซ่บความนัวเนาะ นี่ค่ะ เราก็โรยหน้าด้วยผักเพิ่มอีกจักหน่อยนึง แล้วก็มีผักชีค่ะ เติมแต่งลงไป อันนี้กระถินน้อยว่าสีสันมันยังบ่จัดจ้าน แล้วก็อยากได้ความหอมเนาะ ก็เลยไปคั่วบักพริกป่นมาใส่อีกนิดนึงค่ะพี่น้อง กว่าจะได้กิน จักไปคั่วเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ แต่ว่าก็เพื่อความแซ่บค่ะ ทนได้ มาเด้อค่ะ มาซดร้อนๆนำกันกับกระถินน้อยเด้อ รสชาติจะแบบว่าเปรี้ยวนำ มีความนัวนิดนึง แล้วก็จะมีความหอมเผ็ดร้อนของสมุนไพรเนาะ มื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย